I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูทีมงานส.สิทธิโชคนะครับ แห่งอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวพามาดู SK 140 LC Super XM นะครับคันนี้สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมมาดูรถคันนี้แหละว่าจะซื้อรถคันนี้แหละกลับไปด้วยฟูโซ่ 6M61 ครับคันนี้เสียงนิ่มมาก เห็นแล้วคิดถึงคันที่อยู่บ้านกวดอ่ะเสียแจ็คคันขาวๆอ่ะที่แรงๆอ่ะเห็นแล้วคิดถึงคันนั้นเลยครับนี่ครับ SK 140ครับใส่แค่ 3-4 มุ้งกีเองนะครับโหแรงจัด3 ตัก 4 ตักคือปล่อยเลยนะปิ๊กเลยสุดยอดครับทุกคนว่าได้ดันไหมแต่ผมว่ามันน่วมมากอะดินฝนตกแล้วมันอมน้ำครับน่าจะไม่ได้ดันนะมีลุ้นฮึบมีลุ้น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 นี่นะครับฟูโซ่เลยแหละนี่แหละครับฟูโซ่ของดีครับนี่มาดูเจ้าล็อกมาดูเจ้าล็อกเลยได้ดันไหมไปก่อนไปก่อนให้ไปก่อนเลยเดี๋ยวรอบหน้าขอรีวิวก่อนคลิปนี้นะครับทีมงานส.สิทธิโชคครับมาดูล็อกกี้ครับมาล็อกกี้195นะครับได้มาแล้วขอรีวิวทีมงานหน่อยครับมีแต่คันเสียงนิ่มๆเลยชอบแต่คันนี้แหละมีวาสนาไหมเนาะ 130ตัวใหม่กับ140นี่อันไหนมัน work กว่ากันทุกคน อ๋อล็อกกี้นี่ ออกทางด้านขวาสุดเลยครับ น่าจะ ตรงกลางนี่น่าจะน่วม เขาก็เลยไปฝั่งนู้นครับ ดูกันมุมกว้างแล้วกัน สองตัก เท่าแก่ขับเองเลยนะครับ ฝีมือสุดยอดครับการวาง มุงกีการตัก ถือว่าใช้ความเร็วได้ ดีเลยทีเดียว นะครับ การควบคุม control นะครับ แทบที่จะไม่ได้ยินเสียงมุงกีเลย ตักแบบนี้ลูกน้องยิ้มเลยครับเต็มเร็วครับ ทีมงานรถร่วมนี่ชอบใจเลยครับ ทำเที่ยวได้ครับผม ออกใหม่ป้ายแดงนะครับคันนี้ เพิ่งจะ ไม่หมดครับ สุดยอด มีควันนิดหน่อย เสียงเงียบครับทีมงานนี้ นี่ก็เป็นฟูโซ่เหมือนกันครับ 6M61 โอ้โห โอ้เสียงเครื่องเสียงอะไรนิ่มดีเนาะฟูโซ่เนาะ ติดต่องานได้ครับทีมงานส.สิทธิโชค ใครที่อยู่แถวหนองสองห้องนะครับ ครับผม ครับจอดเอาสติกเกอร์ได้เด้ออยู่รถตู้
ว่าไหนครับ ผมก็มาเอาดังรถคันนี้คุณอยู่บอกกันในรถเอารถเสียทบตัวนี้แม่ มาดูรถก่อน
มาดูรถคันสีทอง
อ๋อครับ ว่าเอารถว่าครับไอ้เพิ่นยอมรถคือรถเสียท็อปสิเนาะว่าให้เป็นตัว
จอดอยู่ข้างวัดเลย
อ๋อมาดูรถมาเต้
ครับครับ
บ่ได้เอามีผู้ใดมาจูนนี่แมปวะ
คันนี้เรียงนี่
ผู้โซ่
60บ่หรือ61
61
61มันบ่ได้แมปเด้
เพราะมันเป็นให้ฝากเข้าไปเล่นแมปเนี่ย
มันเป็นอะไร
เพราะปั่นบ่มีแรงแมวข้ามเครื่องมาบ่มีแรงนะครับ
มันเป็นปั่นปั๊มไฟฟ้าเด้ใส่ตัวนั่นเด้อ เอาเขาเอิ้นว่าใส่ตัวช่วยคันเร่งไฟฟ้า
เนี่ย
กล้องเพิ่มขนาดไอ้กล้องเพิ่มความไวของคันเร่งอ่ะ
เนี่ย
1,000 กว่าบาท
มาผู้เดียวบ่
มา4 คน
เอาบ่ลงจากรถ
เอาคันลง
ผมก็ว่าอยู่ รถตู้คันนี้คุณไว้เด็ดตัว เขาบอกว่าเราอยู่เราว่ามึงเบิ่งรถ
ครับ
อย่าเปล่าอยู่
ได้อยู่วะเนี่ยได้อยู่วะเนี่ยเอาลองดู ได้อยู่เด้ โอ้ยแรงอยู่ โอ้โห ไม่มีควันเลยนะแรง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 สวัสดีครับ <laughs> คือสุดยอดคือจวดแท้เราไม่โค้ไหม
ครับ
ออกป้ายแดงเลยป่ะครับเนี่ย
ครับ
ออกได้โดนไปครับเนี่ย
ตั้งแต่
4,000 ชั่วโมง
4,000กว่าครับ
โอ
ใกล้จะ500แล้วครับ
้ ได้ทุนขึ้นแล้วล่ะป่านนี้
ทันได้
<laughs>
ตัวเลขหลายอยู่ครับ
ครับผม
ตัวเลขได้หลายอยู่
โอ้ขันตัวเลขเงินหลายๆอยู่
ครับครับ
แต่ตัวเงินนี่ไปน้ำมันหมด
แมนครับแมนค่าใช้จ่ายหลาย
ได้ยักเที่ยวแล้วครับมื้อนี้
โอ้ได้จักเที่ยวเลยดูครับเนี่ยรถมัน ไปจอดสองคัน เหลืออยู่สาม
อ๋อมาเมื่อเช้านี่หา
หาครับ
เห็นมันบวมออกบ่ได้ก็เลยกลับสอง
ครับมัน แมนมันบวม
งามบ่ทันคลิปเด็ดไว้นี่ไหมตรงหันไหม
โอ้แถวนี้บวมหมดเลยครับ
ครับบวมมาคักเลย
ดินบ่ทันได้นั่น
เพิ่งเอามาลงมื้อนี้เห็นบ่ครับเนี่ย
ครับ
อู้ได้หลายเที่ยวอยู่เนี่ยออกหลายครับละดิน
ครับ
คือได้ยินว่าสิขายเทรลเลอร์บ่ครับ
ทางสั้นแหละครับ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 
ขายหลายปานใดคั่นนั่น
ว่าไว้30กว่าครับ30ปลายๆก็ 30ปลาย
ลงเหลี่ยมลงหยังเรียบร้อยหมดแล้วแม่นบ่
เหลี่ยมมันก็ มันลงเหลี่ยมบ่ได้เด้พวกหัวพวกเลย แต่ว่าไอ้มันเป็นไอ้กระบะเป็นกระบะอยู่ครับ
อ๋อมันเป็นกระบะบรรทุก
กระบะมันถูกครับ
ยกได้
บ่
หรือว่ากระบะไม้เสริมข้าง
ไม้ครับเป็นข้าง
เขาบ่ทันได้เปลี่ยนเป็นไทยลาด
บ่ครับ
เขามายกหัวไม้ติ
หัวมาเขาครับมาแบบนี้เลย
มาแบบนี้เลย
ลงเหลี่ยมเลย
สองเผาป่ะครับเนี่ย
เอาเดียว
เผาเดียวติ เดี๋ยวผมขอไปจอดเบิ่งหน่อยเด้อ
ครับครับครับเครื่องเฮ็ด700
อีเฮ็ด700
ครับ
ครับครับขึ้น200ได้ป่ะ
ได้ครับได้ เฮ็ดเองไอ้พวก หางปลามันเฮ็ดเองขึ้นได้เลย200
อ๋อเฮ็ดเองเลยติ
ครับเฮ็ดเองครับ
ได้เขียนแบบไหมบ่นี่รถคันนี้
บ่ทันได้เขียนครับ
บอกคันเฮาเอาไปก็ต้องไปเขียนนี่ก่อนบ่
บ่ครับคือเปลี่ยนเป็นไอ้พื้นเรียบ
บ่เฮาได้ยกหัวไหมบ่นี่หรือมาสิ
หัวมันลงเหลี่ยมไปแล้ว
เออลงเหลี่ยมมาแล้ว เปลี่ยนแบบเปลี่ยนชนิด
ครับเปลี่ยนชนิดครับ
อุ้ยงามคักนอนรถคันนี้เนาะแอร์เย็นกิ๊บ
ครับ
ขับเองเลยบ่ครับนี่บ่มีลูกน้องเลยติ
ครับเองครับช่วงนี้ครับเอง เป็นไหนแล้วครับรถคันนั้น
ก็นี่ล่ะกำลังเว้ากันอยู่วันนี้เห็นนั่นสิได้คลิปเด็ดก็เลยลงถ่ายก่อน <laughs>
ครับ
โอ้ กำลังบอกราคากันอยู่ว่าหั่นนี่จักสิเป็นจังได
อ๋อครับ ครับ
คันเพิ่นห้องสูงสูงบ่ได้ก็สิได้ถอย
ครับ
คันเพิ่น ได้มองใกล้ๆกันก็สิต่อรองให้มันอยู่กลางๆก็สิพอสิคุย
ไปลองเท่าไหร่ครับ
ได้ครับ
ลองเท่าไหร่ครับ
60พุ่นละ60กว่าๆพุ่นละ
สิบกว่า
เดี๋ยวสิลองต่อมึง
ครับครับลองคุยกันครับผม นี่ดิคันนี้เลยมัน
โอ้นี่ดิ โอ้นี่ดิตัวแรงอ่ะ
ตัวได้อยู่ตลอด
เนี่ย เครื่อง EH 700โอ้ตัวแรงตัวแรง ฟังจากเสียงก็รู้ ติดต่องานได้ครับใครที่อยู่แถวละแวกแถวนี้นะครับ อยากจะจ้างทีมงานส.สิทธิโชคนะครับติดต่อได้เลย เฮ้ยมีสิทธิ์ไม่ได้ดันตูดนะนี่ ยืนอยู่สูงอยู่ อู้เคสซีใหญ่มากเลย เครื่อง EH 700ครับตัวนี้ เสียงน่ากลัวมาก เดี๋ยวจะออกไปดูเทรลเลอร์นะครับ คลิปหน้า เทรลเลอร์ก็มีคนถามเยอะนะเทรลเลอร์ที่ราคา30กว่าๆเนี่ย นะครับ แต่ซื้อไปมันจะได้ทำอะไรหรือเปล่าต้องดูกัน ใส่อีกนิดนึง เสียงสุดยอดเลย ท่อแตกหรืออะไรเนาะ เสียงคำรามดีมากเลย แต่ท่อไอเสียก็มีควันออกมาอยู่นะ มาอีกแล้วครับล็อกกี้ครับ เอ๊ะแต่รถเราหายไปไหนเนี่ยคันสีทอง ซื้อรถต้องหาซื้อรถที่วิ่งงานอย่างนี้นะครับ ถึงจะ เอาไปแล้วมันไม่ได้ซ่อมอะไรเยอะ เอามาดูว่าล็อกกี้เที่ยวนี้จะได้ดันหรือเปล่า เที่ยวที่แล้วไม่ได้ดันครับ ฟังจากเสียงเฟืองท้ายน่าจะเป็นเฟืองแรงพอสมควร เนี่ยเวลาถอยมันจะดังอ๋ออ๋ออ๋อเนี่ย โอ้สุดเอื้อมเลย แมคโคร ผมชักจะชอบแล้วครับโกบี140โกเบมันก็ดี นะครับไม่ใช่ว่า ข้อดีมันดีมันเยอะการตลาดก็ดีด้วย ซื้อไปก็มีสิทธิ์ไม่ขาดทุนไม่เจ็บตัว เฟืองไทยตัวไหนครับเนี่ยคือแห้งเนี่ย
841ครับ
โอ้ย841สุดยอดเลย841ครับ
เหมือนแล้ว
อ๋อ น่าจะไม่ได้ดันนะ โอ้แต่จ่อไว้ก่อนครับ แรงนะ น่าจะไม่ได้ดันดูกันฮึบ นั่น แรง ไม่ได้เลย อันนี้ขนาดคัดจะหมดนะนี่ มาแล้วฟูโซ่ อ่อนอัวกันมากครับ คันนี้เจ้าของรักษาดี ใส่ตัวเสริมกันชนให้ด้วยครับเนี่ย ดูมีมิติไปอีกแบบ แต่เสียงเดินหอบนะครับเนี่ย อันนี้ครับ
อันที่ว่ารถมันไปทำเครื่องมันแล้วบ่มีแรงเกี่ยวกับอิหยังจ้ะ
ฮะ
รถมันไปเฮ็ดเครื่องมันแล้วแต่มันคือรถบ่มีแรงนี่แหม
คันเนี่ย
เออ
เดี๋ยวต้องเบิ้งยกหัวขึ้นในเบิ้งนะ